แน่นอนต่อไปนี้คือบทความรีวิวรถยนต์ Mercedes-Benz C-Class ปี 2025 ความยาวประมาณ 600 คำแปลเป็นภาษาไทยพร้อมแนะนำช่อง MVP Auto ที่ต้นเรื่องและเชิญชวนให้กดติดตามท้ายเรื่องโดยไม่มีหัวข้อหรือเครื่องหมายคำพูด ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่ MVP Auto ช่องที่นำเสนอข้อมูลรีวิวรถยนต์ล่าสุดทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีในยานยนต์และฟีเจอร์ล้ำสมัย วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับ Mercedes-Benz C-Class ปี 2025 ที่หลายคนรอคอยกับการอัปเกรดใหม่ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่เหนือชั้นขึ้นไปอีกระดับ Mercedes-Benz C-Class ปี 2025 ยังคงรักษาความหรูหราแบบฉบับของค่ายดาวสามแฉกไว้อย่างเต็มเปี่ยม แต่ในครั้งนี้มีความโดดเด่นยิ่งขึ้นทั้งภายนอกและภายใน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกที่ถูกปรับให้โฉบเฉี่ยวขึ้นด้วยไฟหน้าแบบ LED ที่เรียวเล็กกว่าเดิมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูก้าวร้าวขึ้นพร้อมกับลายกระจังแบบ 3 มิติ เพิ่มความโดดเด่นให้กับด้านหน้าอย่างชัดเจน เส้นสายตัวถังมีความเฉียบคมให้ความรู้สึกถึงความสปอร์ตแต่ยังคงความหรูหราในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบมาอย่างประณีตโดยใช้วัสดุระดับพรีเมียมทั่วทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นแผงหน้าปัดหุ้มหนังแท้ การตกแต่งด้วยอลูมิเนียมหรือไม้แท้ตามรุ่นที่เลือก มาพร้อมหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบดิจิทัลทั้งสองจอ หน้าจอกลางแนวตั้งขนาด 11.9 นิ้วเชื่อมต่อกับระบบ MBUX รุ่นใหม่ล่าสุดที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียง ภาษาไทยและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอย่างไร้รอยต่อ ในด้านขุมพลัง C-Class ปี 2025 มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลายมากขึ้น รวมถึงเครื่องยนต์ Mild Hybrid ที่มาพร้อมเทคโนโลยี EQ Boost ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและเพิ่มกำลังในช่วงเร่งแซง โดยยังมีเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลให้เลือกตามความต้องการของผู้ใช้งานในแต่ละประเทศ อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในไม่ถึง 6 วินาทีในรุ่น C300 ซึ่งถือว่าเร็วและตอบสนองได้ดีมากในกลุ่มรถซีดานระดับพรีเมียม ระบบช่วงล่างของรถยังคงเน้นความนุ่มนวลแบบหรูหรา แต่ก็มีการปรับแต่งให้เกาะถนนดีขึ้นเมื่อเข้าโค้งหรือวิ่งที่ความเร็วสูง ฟีเจอร์ช่วยขับขี่อัจฉริยะก็ถูกอัปเกรดขึ้นอีกระดับ ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา และระบบจอดรถอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าสนใจเช่นระบบฟอกอากาศภายในห้องโดยสารแบบอัตโนมัติ ระบบนวดที่เบาะนั่งระบบเสียงรอบทิศทางระดับ high-end จาก Burmester และหลังคา panoramic sunroof ที่เปิดกว้างให้ผู้โดยสารสัมผัสประสบการณ์การเดินทางแบบหรูหราเต็มรูปแบบ โดยรวมแล้ว Mercedes-Benz C-Class ปี 2025 ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของดีไซน์ สมรรถนะความปลอดภัย และเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์พรีเมียมขนาดกลางที่ครบเครื่องทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์แบบเจาะลึกและอยากติดตามข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง MVP Auto เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะนำมาเสนอให้คุณในทุกสัปดาห์ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้จัดรูปแบบสำหรับคำบรรยาย YouTube หรือตัดให้สั้นลงสำหรับใช้ในโพสต์โซเชียลมีเดีย แจ้งผมได้เลยครับ